คุณครูอะไรคะ
ปรบมือให้คุณครู
คุณครูแชมป์ อันนี้คุณครูแชมป์จะมาร้องเพลงใช่ไหมคะ
โอ้โหมีเฮ้ยมีป้ายไฟด้วยเหรอ อ่าไหนๆก็มีป้ายไฟขอเสียงวัยรุ่นหน่อย ยังดังไม่พอขอเสียงคนโสดหน่อย ครูยุทธไม่ยอมร้องเลยอ่ะก็ ทางผู้อำนวยการคณะครูแล้วก็ผู้ปกครองนะครับรวมถึงเฮ้ยจอดับแล้วจอดับแล้ว รวมถึงลูกๆนะครับทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้ มันเตรียมมาพูดมาเยอะมากเลยนะ ประมาณสามหน้ากระดาษ
เจอป้ายไปลืมหมดเลยค่ะ
แต่ <laughs> ใช่พอเจอป้ายไฟปุ๊บลืมเลยเอาอย่างนี้ขอทดสอบ ทดสอบหน่อยว่าเป็นลูกศิษย์กันจริงไหม ตบฉาก นี่สองฉาก อันนี้จะเป็นการเสริมวินัยเล็กๆน้อยๆนะครับผู้ปกครองอย่าตกใจนะครับคือครูแชมป์ขี้เกียจไปตีทีละคนนะครับทำแบบนี้ตีหมดทุกคนเลยนะครับอ่ะก็ หลายคนนะครับที่ เราเคยได้เจอกันตั้งแต่พวกเราอยู่ประมาณสักปสองปสามเนาะ อยู่แต่จริงๆแล้วมีคนมีอยู่คนหนึ่งที่เห็นตั้งแต่ น่าจะแค่สามขวบมั้งก็คือไอเดีย ตอนนั้นครูแชมป์ไปปุ๊บไอเดียเนี่ยกำลังนั่งเล่นของเล่นเลยอยู่ตรง ทะเลแก้ว กำลังเล่นพูดอะไรไม่รู้พอครูแชมป์โผล่ไป สวัสดีครับไอเดียหยุดกึ๊ก กลายเป็นหินถูกถูกเรียกถูกคำสาปนะครับใช่ไหม จำได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้อ่ะทีนี้ เอ๊ะครูว่ามีคนพูดแซงครูนะเนี่ย เออมันต้องเงียบอย่างนี้สิ ทีนี้พวกเราเนี่ย ตอนป สาม เราก็ได้เจอกันอยู่แป๊บหนึ่งประมาณสามอาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วก็ครูก็อัพไปหินขึ้นมาอยู่ป สี่ แล้วพวกเราก็ตามขึ้นมาอยู่ป สี่ ตอนนั้นครูสอน สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม ห้า สอง ห้า สาม ป ห้า คิดว่าจะไม่เจอแล้วพวกเนี้ย ปรากฏว่าเหมือนสวรรค์แกล้ง ลงโทษ พอพวกเธอขึ้นป ห้า ปุ๊บ ครูโดนสอน สี่ สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เพราะฉะนั้นพวกเธอเป็นรุ่นเดียวที่ ครูสอน สองครั้งสองปี นะครับเพราะฉะนั้นก็ เจอตกฉากบ่อยหน่อย ใช่ไหม อ่ะทีนี้ เอาละครับเริ่มเถียงกันนะครับข้อมูลไม่ตรง อ่ะจริงๆแล้วนะครับวันนี้ ผมไม่ได้ครูแชมป์ต้องบอกว่าครูแชมป์ ไม่ได้ยืนมองเด็ก เด็กประถมที่จะก้าวไปสู่มัธยมครูแชมป์กำลังยืนมอง ความหวังของวันพรุ่งนี้ ความหวังของชาติ ขอให้พวกเธอทุกคนเนี่ย จง คิดนะครับว่าหกปีหกปีที่หล่อหลอมพวกเธอมาที่เธออยู่ในสถาบันที่มีชื่อว่าจ่าการบุญบางคนอาจจะมาทีหลังนะครับบางคนอาจจะมาทีหลังแต่ขอให้มันเป็นหกปีที่จะทำให้เธอเนี่ยก้าวต่อไปวันข้างหน้า สังคมต้องรอพวกเธออยู่สังคมต้องการพวกเธออยู่พวกครูเนี่ยก็จะหมดแรงไปเรื่อยๆผู้ปกครองจะหมดแรงไปเรื่อยๆรอพวกเธอ มาทำให้สังคมอยู่ได้รอพวกเธอ มาพัฒนาชาตินะครับห้องนี้ห้องนี้เนี่ย ถูก ถูกเขาเรียกไงดีถูกจัดอันดับไว้ใน ความคิดหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการตอบข้อสอบ หลายคนตอบได้ดีมากนะครับผู้ปกครองอาจจะไม่เคยเห็นนะครับข้อสอบของครูแชมป์เนี่ยจะมีอยู่สองตอนคือกากับเขียน หลายคนในที่นี้ตอบเหมือนผู้ใหญ่ตอบแต่คนที่ตอบน่าตกใจมาก กลับไปแล้วคือคล้อง คล้องจะตอบ คล้องจะตอบเหมือนครูแชมป์ไปตอบเองคือคล้องจะเป็นคนที่จดจำรายละเอียดวิชาวิทยาศาสตร์ได้ดีมากๆทุกทุกหยด นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เนี่ยพวกที่นั่งอยู่ในนี้บางคนใหม่ๆตอบเขียนไม่ออกแต่พอหลังๆมานี่เขียนข้อสอบได้ดีมากนะครับก็ต้อง แสดงความภาคภูมิใจเนาะที่พวกเราผ่านจุดนั้นมาได้ นะครับ อ่ะทีนี้เมื่อกี้ครูยุทธมีกรเนาะครูแชมป์เอามั่งดีกว่าไหม อ่า ปัญหาคือมันแต่งในท่อนเดียว กรอน ครูแชมป์เอาลูกบิด อ้าว เธอจะเป็นลูกใครฉันไม่สน อยู่ห้องวิทย์เธอทุกคนคือลูกฉัน องค์ความรู้ จะสั่งสอนไม่ปิดบัง เพราะ คาดหวังให้ทุกคนไปได้ดีขอบคุณครับ
เหมือนกับดาราเกาหลีมา